ประหยัดพลังงานกันต่อเลยนะคะ ประหยัดทั้งเงินประหยัดทั้งพลังงานค่ะ โดยเรื่องของการประหยัดพลังงานนี้นะคะ มาที่กรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานค่ะ ก็ร่วมกับโครงการฉลากประหยัดพลังงานประสิทธิภาพสูงนะคะ ในปีนี้รวม เก้าสิบสาม รายด้วยกันทั้งสินค้าในครัวเรือน วัสดุก่อสร้างเครื่องยนต์การเกษตร อุปกรณ์ที่ใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมค่ะ ช่วยลดรายได้ไปกว่า สามพันหกร้อยสี่จุดห้า ล้านบาท ลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้กว่ายี่ขออภัยค่ะ สี่ร้อยยี่สิบเก้า พันตันต่อปีเลยทีเดียวค่ะ
ไปดูครับ
โดยท่านอธิบดีประเสริฐสินสุขประเสริฐนะคะ อธิบดีกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานค่ะ ท่านบอกว่ากรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานจัดกิจกรรมมอบโล่ประกาศเกียรติคุณฉลากประหยัดพลังงานประสิทธิภาพสูงให้กับผู้ประกอบการเจ้าของและผู้จำหน่ายผลิตภัณฑ์ เก้าสิบสาม รายนะคะ ตามโครงการส่งเสริมเครื่องจักรอุปกรณ์ประสิทธิภาพสูงและวัสดุเพื่ออนุรักษ์พลังงานโดยการติดฉลากตามพรบการส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ฉบับที่สอง พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ ค่ะ ที่โรงแรมอัศวินแกรนด์คอนเวนชั่นหลักสี่กรุงเทพมหานคร โดยมีผู้เข้าร่วมงานกว่า สองร้อย คนค่ะ
โครงการส่งเสริมเครื่องจักรอุปกรณ์ประสิทธิภาพสูงและวัสดุเพื่ออนุรักษ์พลังงานโดยการติดฉลากประหยัดพลังงานที่ว่านี้นะครับกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ จนถึงปัจจุบันนะครับถือว่าเป็นหนึ่งในโครงการสำคัญของการส่งเสริมการประหยัดพลังงานนะครับหลักการของโครงการก็คือติดฉลากประหยัดพลังงานประสิทธิภาพสูงบนผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการทดสอบค่าประสิทธิภาพพลังงานนะครับท่านอธิบดีกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานบอกแบบนี้โครงการนี้สามารถช่วยเหลือภาคประชาชนในวงกว้างรวมไปถึงภาคเกษตรภาคธุรกิจในกลุ่มผู้ค้ารายย่อยและกลุ่มโรงงานอุตสาหกรรมนะครับช่วยประหยัดพลังงานและลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานกับผู้เลือกผลิตภัณฑ์ติดฉลากพลังงานประสิทธิภาพสูงถือเป็นเครื่องหมายการันตีการประหยัดพลังงานอย่างมีประสิทธิภาพนะครับโดยในปีนี้นะครับมีเจ้าของผลิตภัณฑ์ส่งผลิตภัณฑ์และผ่านการทดสอบค่าประสิทธิภาพพลังงานรวม หนึ่งร้อยสิบสี่ สัญญาช่วยประหยัดเงินกว่า สามพันหกร้อยสี่ ล้านห้าแสนบาทนะครับแถมยังลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์อีก สี่ร้อยยี่สิบเก้า พันตันต่อปีด้วยครับไปฟังเสียงท่านอธิบดีครับ
พลังงานของโลกแพงนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันหรือจะเป็นก๊าซธรรมชาติซึ่งส่งผลให้ราคาค่าไฟเราแพงฉะนั้นการที่จะเลือกใช้อุปกรณ์ประหยัดพลังงานเนี่ยทางกรมก็เล็งเห็นนะครับว่า ผู้ใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นสาธารณชนทั่วไป ผู้ประกอบการเนี่ยควรจะเลือกเลือกใช้อุปกรณ์ประสิทธิภาพสูงนะครับโครงการนี้ก็เกิดขึ้นเพื่อที่จะได้บ่งชี้นะครับว่าอุปกรณ์ไหนเนี่ยในตลาดสามารถประหยัดพลังงานได้นะครับเราก็มีการ กำหนดเกณฑ์นะครับเป็นออกมาเป็นกฎกระทรวงนะครับมีหลักเกณฑ์ต่างๆนะครับแล้วก็ มีผู้ นำเข้านะครับผู้ผลิตนะครับผู้จำหน่ายเนี่ยอุปกรณ์เข้ามาร่วมนะครับให้เอาผลิตภัณฑ์เนี่ยมาทดสอบนะครับแล้วเราก็ทดสอบดูว่าได้ตามเกณฑ์หรือเปล่านะครับถ้าได้ตามเกณฑ์ประสิทธิภาพสูงที่เราตั้งไว้เราก็จะมีการติดฉลากให้นะครับก็ปีนี้เนี่ยเรามีผลิตภัณฑ์มากกว่าหนึ่งร้อยรุ่นนะครับนะฮะที่เข้ามาร่วมติดฉลาก
ซึ่งผลิตภัณฑ์ที่ได้รับอนุมัติให้ใช้ฉลากประหยัดพลังงานประสิทธิภาพสูงนะคะ ปัจจุบันมี สิบเก้า ผลิตภัณฑ์ด้วยกันค่ะ ประกอบไปด้วย เตาหุงต้มในครัวเรือนใช้กับก๊าซปิโตรเลียมเหลว เตาก๊าซความดันสูง เตารังสีอินฟราเรด เครื่องทอดแบบน้ำมันท่วม เครื่องดูดควัน ฟิล์มติดกระจก สีทาผนัง กระจก ฉนวนใยแก้ว กระเบื้องหลังคา ชิ้นส่วนคอนกรีตมวลเบาค่ะ
มีปั๊มความร้อนมอเตอร์เหนี่ยวนำเฟสเดียว มอเตอร์เหนี่ยวนำสามเฟส อุปกรณ์ปรับความเร็วรอบมอเตอร์ เครื่องอัดอากาศขนาดเล็กแบบลูกสูบนะครับ เครื่องเชื่อมไฟฟ้า เครื่องยนต์ดีเซลขนาดเล็กระบายความร้อนด้วยน้ำ และเครื่องยนต์แก๊สโซลีนขนาดเล็กระบายความร้อนด้วยอากาศครับ